เกาะเสม็ดบ้านไทยแสงเทียนรีสอร์ท วันนี้วันที่ 17 กันยายน 2564 นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ไลฟ์มา หลายวันนะครับ ก็ <laughs> มีการแจ้งเตือนมาจาก Facebook ว่า เราไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันก็เลยวันนี้ ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ช่วงนี้สถานการณ์ รัฐบาลก็เริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะครับ นี่เราก็เลย เตรียมห้องของเรา นะครับ นี่พาเพื่อนๆมา ดูห้อง อันนี้เป็นห้องซีวิวนะครับเพื่อนๆ ก็ทุกห้อง เราจะใช้สีขาวเข้าไปอยู่ข้างใน หมดเลยนะครับ ก็ จะดูโปร่งสบายนะครับเพื่อนๆ เตรียมพร้อม ในการต้อนรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะมา นี่นะครับ พาเพื่อนๆมาดู ห้อง มาดูห้องพักนะครับ คล้ายๆกัน นะครับ ในห้องของเราส่วนใหญ่จะเหมือนกัน เราจะใส่สีขาวเข้าไปแทน เมื่อก่อนมันเป็นสีไม้นะครับ มันจะทึบๆมืดๆหน่อย แต่ตอนนี้ก็ใช้ สีขาวเข้าไปใส่นะครับ มันก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นทุกหลังแล้วนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในเนี่ย ก็เป็น สีขาวหมดนะครับ ก็ช่วง ที่ มีโควิดนะครับ ก็ ผู้คนเบาบางนะครับ เราก็เลยทำกัน เรื่อยๆทำไปทำมาก็เนี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่นะครับคือในห้อง นี่เป็นเคาน์เตอร์เพื่อนๆมาเช็คอินตรงนี้นะครับ เนี่ยมีกาแฟมีอะไรให้ทานฟรี นี่ก็เป็นห้อง ข้างล่างที่ก็อยู่ใกล้ๆทะเลกันนะครับ เนี่ย ของเราแต่ละหลังก็จะไม่ห่างทะเลนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นซุ้มนั่งเนี่ยนะครับทำกันเองกันนะไม่ต้องไปจ้างใครนะครับ ตอนนี้ สถานการณ์อย่างนี้ก็ไปจ้างใครก็ไม่ไหวนะครับ เราก็ทำกันเอง นี่ถ่ายเพื่อนๆดูภายในห้อง นะครับ อันนี้ก็เป็นหลังที่ติดทะเลนะครับ นี่นะครับมีอยู่5ห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องซีวิวอันนี้อยู่กันได้เป็น Family นะครับ4คนเนี่ย นี่นะครับ ถ่ายเพื่อนๆดู ห้องของเราจะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่มันไม่เหมือนกันทีเดียวแต่มันใกล้เคียงกัน นี่ก็เป็นศาลาพักนั่งเล่นนะครับ เนี่ย นี่นะครับออกมาซุ้มประตูหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นทางเดิน อันนี้ศาลพระพรหมนะครับเพื่อนๆแต่ก็เป็นทางเดินไปหาดลุงดำ นะครับ นี่ก็เป็นห้องซีวิว เป็นหลังซีวิวของเราอีก หลังหนึ่งก็มีห้าห้องเหมือนกันนะครับ เนี่ย5ห้องก็อยู่ได้ อันนี้ 4 คนนะครับ 4 3 3 7ข้างบนอีก 3 6 7 กับ 6 7 2 14 13 คน ยังไม่ต้องเสริมเตียงนะครับ ก็ สบายนะครับอยู่กัน แต่ว่าถ้าเผื่อเพื่อนๆมาเกินนิดหน่อยก็โอเค ไม่เป็นไรเสริมได้อยู่นะครับ นี่นะครับ ถ่ายเพื่อนๆดูเตรียมพร้อม ในการที่จะ ต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวเพื่อนๆ มาเที่ยวกัน อันนี้คือฝนตกเนี่ยน้ำมาฝนตกมาหลายวันนะครับเนี่ยน้ำมันซึมมาจากใต้ดิน เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยมันซึมมา เราก็เลย เอาไปนู่นเอาไป ออกข้างๆรีสอร์ทนู่นนะครับก็เป็นน้ำแล้วก็ลงทะเลไป นี่เป็นต้นเทียนทะเลหน้าบ้านเนี่ยนะครับเอาไว้ นั่งทานอะไรกันได้ปิ้งๆย่างๆนะครับเพื่อนๆมีสองฝั่งต้นเทียนเรามีอยู่สองฝั่งนะครับ นี่ก็มี เก้าอี้ นอนนะครับ นอนเล่นได้ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูทะเลด้วยเนี่ยนะครับเพื่อนๆทะเลวันนี้วันศุกร์ ก็หลังจากที่ฝนหมด เพิ่งหมดไปเนี่ยนะครับ ทะเลหน้าบ้านเราก็จะ สวยงามอย่างนี้นะครับเล่นน้ำได้นะครับไม่ลึกนะครับเนี่ย ไม่ลึก ก็ลงไปก็เป็นหาดทั้งนั้นนะครับเป็นทรายหมดนะครับ ก็ ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนะครับก็มีโอกาสก็ จับจองกันมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0924750792 แล้วก็ 038644322 นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆใครฉีดวัคซีนแล้วอะไรแล้วก็มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่นะครับที่บ้านเราเป็นอย่างนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆมีโอกาสแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ